ใช่ไหมของเรามีเป็นลาล่าใช่ไหม
อ่า
เป็น
ไลน์แมนนะพี่
เอาเป็น LINE MAN วิ่งให้เหรอ
เอาเออเป็นของลาล่าวิ่งนะพี่
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ก็คือเขาน่าจะจับมือกัน
ลอง อืม
อ่าแล้วเขาเขามาเขาเขาชุดนั่งใส่ชุดอะไรมาพี่
ใส่ชุดทูมา
ใส่ชุดทูเลยเหรอสีแดงเลยเหรอ
อืมเสื้อเสื้อดูเสื้อทูอ่ะ
อ๋อเหรอ
เสื้อบริษัทเลย
ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาคุยกันยังไงแต่แถวนี้มันตอนแรกมันไม่มีนะแถวเนี้ยแต่ว่าช่วงนี้ผมก็เลยเริ่มเริ่มรับได้ละแต่ว่า
อืมอืม เริ่มเริ่มแล้วใช่เริ่มจะมีลูกค้าสั่งแล้วเนี่ยเจ้าแรกเลย
ใช่ ใช่ เท่าแรกเลยใช่ไหม
เจ้าแรกเลยผมเปิดมาสามวันแล้วนี่เพิ่งเจ้าแรกเลย
อ๋อ เพราะว่ามันมันก็เขากำลังตีตลาดมาทีละนิดทีละนิดอะเพราะว่าปกติแถวเนี้ยผมบอกตามตรงคือไม่มีเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ไม่มีแล้วก็ พันไทยก็เพิ่งอ่ากาแฟพันไทยก็เพิ่งจับมือ
อ่า อ่า
อ่าแล้วก็มีแถวแถวเจ็ดเจ็ด
อือฮึ
นะแถวแถวเนี้ยร้านที่แถวเนี้ย
แต่คือตอนเนี้ยมันกำลังทำตลาดหมายความว่าคือมันยังไม่มีค่าส่งด้วยอะไรด้วยของเราก็คือทางร้านก็คือจะไม่มีการหัก
ใช่
จีพี
ใช่
ด้วย
ใช่ยังยังไม่มีใช่ไหมฮะ
มันก็ดีนะ ยังไม่มีไม่มีเพราะเพราะบอกปีนี้ยังยังไม่มีแต่
อืม อืม
ถ้ามีเงื่อนไขใหม่ก็จะแจ้ง
อืม
แต่เดี๋ยวจะไปสมัครพวกโรบินฮูดอีก ดีป่ะไม่รู้โรบินฮูด
อืม โรบินฮูดเหรอ
อืม
ผม ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าก็เงียบๆไปแล้วอ่ะ
ครับ อืม
การตลาดเขาเขาเขาไม่น่าจะไม่เขาน่าจะไม่ได้ตีขนาดนั้นอ่ะ เพราะว่าเขาของร่วมมือกับของธนาคารอยู่แล้วอ่ะ
อืม ครับมันมันสั่งลำบากหรือเปล่าอย่างอย่างทูเนี่ยมันสั่งมันต้องสั่งใน
ในทู
ในในทูในในเป็นใช้ใช้เป็นเป็น
ในทู
point เป็นใช้อะไรเออใช้
อ่าทูใช้ใช้เป็น point
ใช้ว่าเอา
wallet ก็ได้ wallet ใช่ใช่ประมาณ
อ่าใช่ใช่ไหมไม่ได้ใช้เงินสดใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
จะต้องผ่าน wallet ทั้งหมด
อ่า
มันจะยากกับลูกค้าป่ะ ตรงเนี้ย
จะจะบอกว่ามันยากไหมก็ยากถ้าเป็นคนปกติที่อยากจะกินแค่อยากแค่อยากกินใช่ไหม
ใช่ ใช่
อ่ะแต่ว่าพวกนี้ก็คือ
มันต้องไปซื้อ wallet ก่อน
ใช่ครับแต่ว่าถ้าเป็น
คนรู้จักใช้แอปเยอะๆวัยกลุ่มวัยรุ่นและวัยใหม่
อ่า ใช่หรือว่า ใช่วัยรุ่นก็จะใช้มันจะง่ายหน่อยเขาก็บอกว่าเออไม่ต้องมีเงินสดแล้วก็ช่วงนี้ก็โควิดอะไรเงี้ย
ใช่ ไม่ให้จับเงิน
เออใช่ มันก็แล้วแต่ความคิดแต่ละคนเป็นเฉพาะกลุ่มเลยตอนนี้
กลุ่มนะอยู่ที่กลุ่ม
อ่าเขาก็เลยตีตลาดก็ก็ดีครับงานมันจะได้เยอะขึ้น
เยอะขึ้นดีดีเราได้เยอะขึ้นตอนแรกก็ไอ้ห่าแล้วมันเราเราเราก็มองนะแล้วกลุ่มกลุ่มคนที่สั่งเนี่ยเขาไม่เป็นในตรงเนี้ยมันจะสั่งแอปยากเหมือนกันนะ
ใช่ ใช่ใช่มันก็ต้องมีครั้งแรกเสมอแต่ว่าเขาเขาก็น่าจะอ่าปรับให้ลูกค้าเขาไม่งงอ่ะเขาแค่กดคลิกคลิกคลิกก็จบแล้วไง
แต่ว่า ไม่ต้องอะไรหรอกเมื่อกี้
แต่แอปเขาอะ
เมื่อกี้นั่นเรา
ง่ายนะใช้งาน
อ่า
ยัง
ง่ายนะ
มันยากสำหรับเราเลยเนาะ
แอปเขา แอปเขาอะใช้งานง่ายนะผมว่าผมดูปุ๊บปุ๊บมันก็เข้าใจง่าย
ใหม่ๆอ่ะ
ก็คือเข้าใจง่ายคือลูกค้าเขากดง่ายแล้วก็มาถึงที่คนขับเลยอะ
ขึ้น ใช่ ใช่
อ่าก็
เข้าใจง่ายแอปเขาอะไม่เหมือนกับอย่าง
อ่า
Grab อะเข้าใจยากชิบเป่งเลย
อ่า
Grab อะทำงานยาก
แอปนี้ทุกวันยังปรับเวลาไม่ได้เลยนะ
อ่า
ทำงานยาก
ปีสองปีแล้วนะไม่ใช่ว่าเพิ่งมาทำด้วยนะ
อ่า
อืม
อย่างไรมันก็ยังง่ายนิดนึง
ไลน์แมนนี่ง่ายเสียงเสริงมาแต่แก๊ปไม่มีอะไรเลย
อืม
เสียงก็ไม่ถูก
แต่ตอนนี้ที่เขามาพูดก็คือค่า จี พี ยังไม่เสียใช่ไหม
ไม่ไม่เสีย
ไม่เสียเลยใช่ไหม
ไม่เสียเลย
อืมปีนี้ใช่ไหม
ปีนี้ใช่ชั่วชั่วโมงเนี้ย
อืม ชั่วโมงนี้
อ่ายังไม่มีค่าเสียค่า
ก็
จี พี ใดๆทั้งสิ้น
อืมเพราะว่าสินค้าเนี่ยคือผมมารับอย่างเดียวลูกค้าเขาจ่ายไปแล้ว
ครับผม ใช่
ก็คือความปลอดภัยของผมแหละที่ไม่มีโดนบิดแน่นอนเพราะว่าลูกค้าจ่ายแล้วก็ได้อย่างหนึ่งแต่แต่
ไม่มี ใช่ กลัวกลัวอย่างหนึ่งลูกค้าจะสั่งนอกเหนือคือแบบเอานี่พิเศษอย่างเงี้ย
อ่า
จะจะคุยกับทางไรเดอร์รู้เรื่องหรือเปล่าแล้วไปเก็บลูกค้าต่างหากเพราะว่ามันไม่ได้มีงานนะมันก็ต้องคุยกับลูกค้าต่างหากนอกรอบ
ใช่มันมันมัน fix มัน fix อ่า
เพราะอย่าง LINE MAN มันจะมีอะเอาเพิ่มนี่นะแล้วก็แบบเขายังไม่สั่งในในนั้นอ่ะ
อ่า
หรือในนั้นไม่มีหรือไม่ยอมสั่งเอามาจ่ายต่างหากกันนอกรอบอย่างเงี้ย
สะ อ่า
ใช่ป่ะก็จ่ายบางทีบางคนรู้เรื่องบางคนไม่รู้เรื่องเงี้ยมันก็นิดหนึ่ง
อืมมันอาจจะรอในอนาคตก็ได้อาจจะมี
อ่าอันนั้นค่อยว่ากันอีกทีอันนั้นคืออนาคตว่าดูว่าเป็นยังไง
อืม ฝากซื้อน้ำแข็งแล้วอยู่อยู่เลียบใต้เนี่ยเหรอ
อ่า อ่า
เออที่ตัวเองเคยเจอป่ะที่ป้าว่าน่าจะเจอนะ
อ๋อ
ต้องถ้าบอกเนี่ยคงจะรู้ว่า
อ๋อ
ที่มันบอกว่าให้ระวังนะหน้าปากซอยอะไรอ่ะ
อ๋อใช่
ใช่รถตัวเองใช่ไหม
แล้วก็จะมีเอ่อฝากน้ำแข็ง
ซื้อแข็ง
น้ำแข็ง
แวะเซเว่นนี้หน่อยนะต้องเซเว่นนี้ด้วยนะ
อ่าต้องเซเว่นนี่ด้วยแล้วก็เคยรับสองสามรอบมั้งรอบแรกเออรอบแรกก็
อ่า งั้นทั่วถึง
ของกาแฟ
อืม
ต้องของเซเว่นสาขานี้เท่านั้น
อ่าต้องเท่านั้นด้วยนะ
อ่าปั่น
ตรง
ปั่นหน่อยอะไรเงี้ยอะไรอีกอย่างนึงก็ซื้อน้ำแข็งมาหน่อย
เออ
อ่าแล้ว
เออ
แต่ของป้าไม่รับเขาแล้วนะ
ก็ ไม่รับแล้วเหรอ
ไม่รับเลยไม่เอาเลย โดนไปเกือบห้าร้อย ไอ้นี่นี่แหละไอ้อะไรอ่ะ เราชนะนี่แหละไม่จ่ายตังค์
ไม่จ่ายอะฮะ
อืม
เออไม่ยอมไม่ยอมกดไอ้นั่นให้ ไม่ยอมไม่ยอมคิวอ่ะ
ก็คือไอไอเราชนะต้องให้เขาโอนก่อนนะครับถึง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 
อืม
ถึงจะทำนะ
ถึงจะถึงจะทำหรือว่าเพิ่งค่อยให้รายได้อะไรแมนไป
ใช่เพราะว่าบางทีคือเขาไม่กดน่ะเราก็อย่าเพิ่งทำดีกว่าเพื่อความปลอดภัยของเราความปลอดภัยของร้าน
อ่า อ่าฮะ อืม ครับ
คือ
เรากลัว
นางนี่มันลูกค้าเราต้องกี่ปีสองปีแล้วไง
เราเรากลัวเรากลัวไรเดอร์มาบางทีมันรอนานอย่างเงี้ยบางคนอ่ะไม่
อ่า อ่า
happy เราก็เข้าใจ
ลูกค้าลูกค้า
อืม
ใช่ป่ะ
นานแล้วไม่ใช่เพิ่งเป็นลูกค้าค่ะ
นึกออกไหมบางทีเราก็เกรงใจไรเดอร์มาอย่างเงี้ยบางคนก็โอเคเข้าใจเงี้ยมันโอเคบางคนมา
อืม
มีอารมณ์
อืม
นึกออกไหมมันไม่สมควรกิริยาบางทีอ่ะใช่ป่ะล่ะ บางทีอาหารเนี่ยใครๆก็อยากให้เร็วผมทำผมก็อยากให้เร็วใช่ป่ะ
บัก อืม แต่มันแล้วแต่
บางครั้งติดจังหวะอย่างเงี้ย มันก็นั่นไม่ได้
อืมมันแล้วแต่คนครับบางทีเขาเขาทำยอดอยู่ไงเขาเพิ่งวิ่งอยากได้งานเยอะอีกอ่ะ
ใช่ เขาไม่สมควรอะไงก็ไม่สมควรเราก็อยากได้งานเยอะเราก็อยากให้เสร็จเร็วๆ
อืม อ่า
แล้วบางทีอาหารจานเดียวอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ป่ะ
ใช่
บางทีเนี่ยเวลาไก่เพิ่งมาเงี้ย
อ๋อ
มี
เราของไม่พร้อมเนี่ยมันก็ต้องรอ
ห้า ออเดอร์ห้าอย่างก็ห้ากล่อง
ใช่ป่ะบางครั้งอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันต้องใช้เวลาในการย่าง
อืม
ถูกป่ะ
เราปรุงให้
ได้ครับ
ไม่ใช่นั่ง
ร้อนไงเราไม่เอาของเย็นๆให้ลูกค้าไง
เออ เราทำสดสดทุกเวลาทุกอย่างเงี้ย อ่า
ของผมครบยังเนี่ย
เดี๋ยวนะสามรายการห้าห้าหกหกเก้าเก้าเช็คออเดอร์นิดนึง โอเครายการ
อ่ากะเพราไก่โนบิ
ครับผม
สูตรเดิมหนึ่งแล้วก็
อ่า ครับ
ข้าวกะเพราไก่ย่าง
ครับผม
ไข่ดาวหนึ่ง
โอเค
แล้วก็ขาหมู
ขาหมูเป็นกับหนึ่ง
เป็นกับหนึ่งครับ
สามรายการโอเคครับผม
โอเคครับผมครับผมมากครับผม
เรียบร้อยขอบคุณนะครับผม
ครับ
แต่แอปมันไม่ค้างนะถ้าเป็น LINE MAN มันจะค้าง มันจะไม่ดับ
อ๋อ
แต่นี่มันดับไง
อ๋อ อ๋อ
เป็นเพราะอะไรไม่รู้ตั้งได้ป่ะไม่รู้
มัน อาจจะตั้งได้ไหมให้โชว์ตลอดเวลานะอาจจะประหยัดไฟก็ได้
ใช่ ตั้งตั้งตั้งได้ไหมตั้งเป็นไหม
ผมผมจะตั้งเป็นเหรอผมไม่
ลองถามดูเพราะธรรมดาเป็นของ LINE MAN มันต้องตั้งมันจะใช่ไหมมันจะมันจะโชว์ของ Grab ก็จะโชว์ตลอด
อ่า
ถูกไหม
อันนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะแอป อ๋อ
อืม
โอเค
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยถามไอ้เซลล์ก็ได้
โอเคครับ เออเดี๋ยวเซลล์น่าจะมาแหละพี่โอ
โอเค
เคครับผมขอบคุณมากครับพี่ครับ
ขอบคุณครับผม